เราเรียนหนังสือมาตลอดเราไม่เคยทำสวนเลยพอกลับมาต่อจากพ่อเนี่ยก็คืออาศัยต่อจากประสบการณ์ของพ่อแล้วก็คือสอบถามปัญหาการแก้ปัญหาจากสวนข้างๆโดยอาศัยคำว่าเขาบอกว่าเขาว่า
ด้วยการทำงานที่เราไม่มีการเตรียมตัวที่เหมาะสมครับทำให้เกิดปัญหาตามมามากมายครับจำนวนผลผลิตครับน้อยกว่าจำนวนไร่ค่อนข้างเยอะครับ
ทำส่วนคือสเปะสปาเอาส่วนที่รูๆมาจากคุณพ่อแบบดั้งเดิมมาแล้วแต่ว่าการใช้ยาการใช้ไรคือยังไม่รู้
ทีแรกทำก็ไม่มีความรู้อะไรเลยทำแบบที่ว่าเราไม่เข้าใจอ่ะฉีดยาเราก็ไม่ใช่รู้สลับกลุ่มอะไรไม่เป็นเลยผลผลิตมันก็ไม่ดีเท่าที่ควร
น้องตาคูเนี่ยเอาความรู้มาเสิร์ฟถึงในสวนโดยที่พี่ไม่ต้องวิ่งหาทำให้เราจัดการสวนได้ง่ายขึ้นโรคแมลงลดน้อยลงคุณภาพได้ผลผลิตมากขึ้นนำความรู้วิชาการเข้ามาจัดการสวนได้จริง
เขาลงถึงพื้นที่เขาไปดูทุกระยะก็จะแนะนำให้เราเน้นเรื่องการป้องกันมากกว่าการแก้ปัญหาเราจะได้ใช้อัตราที่ไม่สูงต้นทุนลดน้อยลงแต่ผลผลิตเราที่ได้คือรูปทรงอะไรก็ได้หมดอะค่ะ
นำวิชาการเข้าสู่สวนโดยตรง แล้วก็จะมีวิธีการที่ช่วยในการเพิ่มพูนความรู้ทั้งในเรื่องของรูปแบบของการที่ส่งนักวิชาการไปติดตามให้ถึงสวน แล้วก็การประชุมวิชาการประจำปีแบบนี้ค่ะทำให้เราสามารถที่จะวางแผนแล้วก็เตรียมการกับแปลงของเราได้ตลอดทั้งปี
ของปีได้ประมาณ40กว่าตันต่อตีเนื้อตี8ไร่ค่ะต่อ1ไร่ได้ตั้ง4ตันถึง5ตันต่อ1ไร่ของปีไม่เยอะค่ะต้นทุนอยู่ที่19 บาทกว่าๆต่อ1กิโล
ปีนี้ขอปีก็ได้ 92 ตันถือว่าต้นทุนก็ตกประมาณ 11 บาทต่อกิโล 11 บาทกว่าไม่ถึง 19เนี่ยราคาเฉลี่ย 96 บาทกว่าค่ะ
ผลผลิตมีจำนวนเพิ่มเป็น2เท่าครับที่แปลกใจกับตัวเองเลยนะครับก็คือว่าเป็นทุเรียนรุ่นเดียวกันทางแปลงทำให้ผมรู้สึกว้าวมากเพราะว่าปีก่อนๆผมขายทุเรียนทีนึงนะครับต้องใช้เวลาเดือนถึง2เดือนนะครับแต่มาปีนี้ก็คือ2มีดจบเลยทางแปลงมันเกิดจากการเตรียมตัวที่ถูกต้องนี่แหละครับตามหลักของตาคูณเลย